มันถ่ายเลยอะไอรินดูดิ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไออุ่นไออุ่นอยู่ไหน จับไว้เดี๋ยวไออุ่นหนีสวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้า
อยากลงไปตรงนั้น
ไปไปไปเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไป สวัสดีจ้า เราอยู่ที่อะไรเนี่ย นครพนมใช่ไหม
หันหัว
<laughs> เราอยู่ที่ริมโขงนครพนมจ้า
เตะ น้องเตะหนู
เตะเลยใช่ไหม นี่
แล้วตะกี้ตีก้นน้องเนี่ย
ตีก้นน้อง พิงพิงมาทำอะไรพิงพิง
ตีก้นน้องค่ะ
ตีก้นน้อง ตีก้นน้องทำไมคะ
อะไรอ่ะ
ฝั่งลาว
ฝั่งไทย ฮะ
<laughs>
ฮะฝั่งไทยได้ไง
ตรงนั้นคือท่าแขกไง
พวกเราไม่ได้ขี่เรือมาเด้อ
ตรงนั้นภูเขาสวยมากเลย ไอรินไอรินเห็นภูเขาไหมตรงนั้นสวยมากเลย มีหมอกด้วย
เห็น
มีหมอกตรงภูเขาด้วยเห็นไหม
มีหมอกลงเหรอ
หมอกใช่นี่หมอกตรงภูเขาโอ้
หมอกลงเหรอแม่
นี่
ปลาโลมา
สวยมากไหมไอริน
น่าจะ
ให้ดูเนาะ โอ้ยระวังระวังจ้าเอ๊ะ
แกะแกะ
จะไปไหนเอ่ย แล้วน้องก็หนีแม่อีกแล้ว น้องก็ไม่ให้แม่ถ่ายเลยหนึ่ง
คนนั้นไปแล้วอ่ะ
ไกลแล้วใช่ไหมอู้นู่น
คันนี้ยังไม่ไปเลย
เอ๊ะไอริน เราอยู่ที่ริมโขงนครพนมใช่ไหม
อยากลงไป อยากลงไปดูวิวอ่ะ
วิวไหนล่ะลูกตรงนี้ก็ดู
น้องเป็นไรน้องงอน อยู่ดีๆน้องจับมือแล้วก็งอนหนูเลย
งอนเลย
น้องไออุ่นเนี่ย
นี่แน่
น้องมาตีอ่ะนี่นี่นี่เด็ก
ว้าว
อยากไปตรงนู้นอ่ะ
ไปเลยไปเลย
ถ้าหนูไปหน่อย ตรงนู้นอ่ะ
ตรงไหนคะ
ไกลมากเลยนะ มันเหยียบ
ไอรินดูน้องให้แม่ก่อน ลิน อะไรอะ อะไรลูก
เธอจับมือ
ไอรินเป็นไร เอา
ข้างนี้
โอเคโอเค
ที่ไม่มีดอกไม้อ่ะ
ค่ะขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ
แม่เปลี่ยนขวดน้ำใหม่ลูก
อ๋อใช่ไหม
ใช่
อืม ไป
แต่ว่ามันเหมือนของหนูเลยนะ
โอ้ เหนื่อยอะเดินไปเดินมาก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย อยู่
พ่อหนูลุยอะไรอ่ะ
ลุยขี้ตม ลุยขี้ดิน ลุยขี้ฝุ่น ตรงนี้มีตลาดนัดด้วย อ่ะ